มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันเสาร์ใน ห้า วันนี้ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น หนึ่ง ตุลาคมค่ะ ชาววันเสาร์ คุณได้ไพ่หนึ่งถ้วย ความสุขสมหวังค่ะ ความเบิกบานใจ วันนี้คุณมีความสุขนะคะ ด้านจิตใจ แล้วก็มีความสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการ ได้โชค ได้ความสุข ได้ความสบายใจ เป็นวันดีๆนะคะ ได้สิ่งที่ถูกใจด้วย วันที่สองตุลาคม คุณได้ไพ่สามไม้เท้า โอกาสด้านการงานแจ่มใสมากค่ะ คุณมีโครงการ มีความคิดที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ งานที่คุณทำ ชีวิตที่คุณเป็นอยู่นะ เรียกว่ามั่นคง แต่คุณก็มองหาโอกาสใหม่ๆ คุณมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ ที่จะสร้างอะไรเพิ่มเติมไม่หยุดค่ะ เป็นวันที่จินตนาการได้เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ วันที่สามค่ะ สามตุลาคมชาววันเสาร์คุณได้ไพ่แฮงแมน มีการลงทุนเกิดขึ้นค่ะวันนี้ เพื่อเฝ้ารอกำไร เป็นการที่ต้องใช้ความอดทน มีปัญหาอะไรวันนี้คุณแก้ไขได้ค่ะ เพียงแต่ให้กาลเวลาช่วยแก้ไข ไม่ต้องไปจัดการอะไรนะคะ อดทนนิ่งๆ วันเวลาจะช่วยปัญหานั้นกระจ่างชัด แล้วก็รู้แล้วก็เข้าใจปัญหาก็จะหมดไป เพราะรู้เพราะเข้าใจอย่างนี้นะคะ หรือว่าเมื่อไปต่อข้างหน้าไม่ได้ ก็ให้ถอยกลับมา มายืนอยู่ณจุดเดิม คุณก็จะเข้าใจปัญหานั้นๆ ว่าเพราะอะไรถึงไปต่อไม่ได้ บางครั้ง การไม่ดื้อไม่ดันทุรัง หยุดคิดก็จะช่วยให้สติปัญญาเกิดขึ้นนะคะ วันที่สี่ตุลาคม ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่สี่ถ้วย สิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ ยังไม่เต็มใจ ยังไม่พอใจ ยังไม่ถูกใจ อยากได้มากกว่านี้ อยากมี อยาก อยากได้ ตามที่เราต้องการ เรียกว่า เป็นความอยาก คือเราไม่สามารถจะคิด แล้วสำเร็จได้ ทุกอย่าง แค่คิดไม่มีวันสำเร็จนะคะ คุณต้องลงมือทำด้วย การลงมือทำ ก็ต้องมีความรู้ ต้องมีความพยายาม ต้องมีความเพียร มีเวลา ดังนั้น ก็ขอให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณทำมาได้ณจุดนี้ วันนี้ได้เท่านี้ก็พยายามต่อไปนะคะ ชาววันเสาร์ พอใจในสิ่งที่ได้ที่มีที่เป็น แล้วก็ทำต่อไปค่ะ ยังไงสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจ จะมีโอกาสสมหวังแน่นอนค่ะ ถ้าเราไม่หยุด ไม่ยอมแพ้นะคะ วันที่ห้าตุลาคม ชาววันเสาร์โชคดีมากๆค่ะ คุณได้ไพ่เดอะซันค่ะ จิตใจของคุณเบิกบาน คุณมีพลังงานด้านบวก ความเครียดหรือความคิด ความเศร้า ปัญหาอึดอัดได้ออกไปจากใจคุณ เรียกว่าวันนี้คุณพบทางสว่าง ไม่มีอะไรที่คุณทุกข์ใจนะคะวันนี้คุณเข้าใจ แล้วก็พบทางแก้ปัญหา มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน สมองและจิตใจเปิดโลก เปิดกว้าง เปิดรับสิ่งใหม่ๆ โลกใหม่ ข่าวดี เหมือนการเกิดใหม่ค่ะ แล้วก็พบทาง ที่สดใส พบโอกาสดีค่ะ คุณจะมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีข่าวดี ที่สำคัญมีโชคลาภนะคะ โชคลาภความสำเร็จ พลังงานโดยรวมของชาววันเสาร์ในห้าวันนี้ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ในทุกวันค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจแม่หมอมาหลายปีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ